มือใหม่อยากจะเล่น Twitter แต่ยังไม่รู้วิธีการสมัครรับชมคลิปนี้ค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาสมัครใช้งาน Twitter กัน ก่อนอื่นนะคะ ท่านผู้ชมจะต้องมีแอป Twitter กันก่อน ส่วนของใครที่ยังไม่มีก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่แอป Play Store ค่ะ นี่นะคะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะ ทีนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่มีแอป Twitter แล้วก็ให้เรากดเข้าไปที่ Twitter พร้อมๆกันค่ะ จากนั้นเราจะได้หน้าตาแบบนี้เขาจะถามเราว่าเราต้องการอนุญาตให้ Twitter ส่งการแจ้งเตือนถึงเราไหม ตัวนี้น้ำแนะนำว่าอนุญาตนะคะ จากนั้น ก็ให้เราไปที่ตัวนี้ค่ะ มุมซ้ายมือ และกดคำว่าสร้างบัญชี จากนั้นเราจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ของใครที่เด้งอีเมลเหมือนกับน้ำให้เรากากบาททิ้ง และให้เราเลือกคำว่าสร้างบัญชีค่ะ และเลือกภาษาเกี่ยวกับแอป Twitter ใครอ่านอังกฤษออกก็กดเป็นอังกฤษ ใครอยากใช้ภาษาไทยชิวๆก็เลือกเป็นภาษาไทยนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าถัดไปค่ะ และเราจะได้หน้าสร้างบัญชีของคุณ บรรทัดแรกเขาจะให้เราใส่ชื่อบัญชี ตัวนี้ใส่ได้ตามที่เราต้องการเลย ของน้ำก็จะเป็นชื่อบัญชีตัวนี้ และบรรทัดที่2นะคะ เป็นหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าอีเมล เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสมัครใช้งาน โดยใช้เบอร์โทรศัพท์ก็กดพิมพ์ไปเลย ส่วนใครที่ต้องการเปลี่ยนจากโทรศัพท์ก็ให้เรากดคำว่าใช้อีเมลแทน ตัวนี้ค่ะ แต่ของน้ำจะใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ ต่อมาวันเกิดบรรทัดที่3 ตัวนี้น้ำแนะนำให้ทุกคนตั้งคศเป็น 1982 ค่ะ หรือตั้งอะไรก็ได้ที่อย่า เยอะกว่า 2003 นะคะ พศก็เลือกได้เลยค่ะ วันเกิด จากนั้นกดคำว่าถัดไป หน้านี้ก็กดคำว่าถัดไปค่ะ และเช็คความถูกต้องบัญชีของเรานะคะ ว่าชื่อต้องการใช้ชื่อตัวนี้จริงๆไหม ถ้าโอเคกดสมัคร รอสักครู่ค่ะ เขาจะให้เรายืนยันอีเมลนะคะท่านผู้ชมหรือว่ายืนยันเบอร์โทรศัพท์ก็ให้เรากดคำว่าตกลง จากนั้นรอ SMS ยืนยัน โอเค ของใครนะคะที่ SMS ส่งข้อความเข้ามาแล้วก็ให้เรากรอกรหัส 6 หลักที่เขาส่งมานะคะ จากนั้นกดคำว่าถัดไป ในหน้าต่อมาเขาจะให้เราสร้างรหัสผ่านเกี่ยวกับบัญชี Twitter ของเรา ก็กดเข้าไปที่หัวข้อรหัสผ่าน และก็ใส่รหัสผ่านค่ะ ในส่วนของหน้ารหัสผ่านนี้ท่านผู้ชมจะต้องจำรหัสผ่านของตัวเองให้ได้นะคะ เพราะว่าเราจะไปใช้เกี่ยวกับโทรศัพท์เครื่องใหม่ เราก็จะได้ใช้บัญชีเดิมได้ค่ะ ถ้าโอเคแล้วกดคำว่าถัดไป เพียงเท่านี้นะคะท่านผู้ชม Twitter ของเราก็ถูกสมัครใช้งานไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปใช้งาน เราก็ต้องมาตั้งค่ารูปโปรไฟล์ของเรากันก่อน ถ้าใครต้องการตั้งค่ารูปภาพโปรไฟล์นะคะ ก็กดแตะคำว่าอัปโหลด และก็กดเลือกรูปภาพที่มีอยู่แล้ว จากนั้นก็เลือกภาพใดภาพหนึ่งบนอัลบั้มของเรา กดเคลื่อนได้นะคะ จากนั้นกดดำเนินการ และกดคำว่าอนุญาต ทีนี้กดคำว่าถัดไปค่ะ จากนั้นก็กดคำว่าถัดไป และกดคำว่าดำเนินการต่อ เขาจะให้เราอนุญาตเข้าถึงรายชื่อติดต่อ ตัวนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะว่าจะให้ Twitter เนี่ยเข้าถึงรายชื่อติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์ไหม ตัวนี้ไม่อนุญาตค่ะ และก็กดคำว่าไม่ใช่ตอนนี้ ต่อมาในหน้าถัดมานะคะ เขาจะให้เราเลือกติดตาม 1 บัญชี เราสามารถติดตามบัญชีใดก็ได้ค่ะ 1 บัญชีนะคะ ก็ติดตาม Netflix จากนั้นก็กดคำว่าต่อไป โอเคค่ะท่านผู้ชม เพียงเท่านี้นะคะ Twitter ของเราก็สามารถใช้งานได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเราก็มีบัญชี Twitter เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของใครที่ขึ้นการอัปเดตที่คุณควรทราบตัวนี้กดคำว่าเข้าใจแล้วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ